เหมือนหมาโดนฟาดหลัง <laughs> หยุดเถอะนั่นแหละ
วาเลนไทน์ต้องข้างรักต้องแบบสีชมพู โลกนี้ก็เป็นสีชมพู
จริงๆเราตั้งใจเลือก react สองเพลงนี้ในช่วงนี้
ปองเปลือก
เออ ฮารุ
Hello everybody
โหน่ากลัวมาก <laughs> น่ากลัว ไม่อยากคบด้วยแล้วอะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jib&Mint ไม่คบก็ต้องคบ
ไม่คบก็ต้องคบเพราะเรามีกันอยู่เท่านี้
ฟังดูแย่ วันนี้เราจะมา reaction ในส่วนของ T-POP เรียกว่าเขาเคยเป็นคู่ดูโอกันถูกปะ
ดูโอเหรอเขาเคยเป็นดูโอหรือเขาแค่มาลองคู่กันไม่แน่ใจดูโอเหรอมั้ง
แต่เพลงนั้นเขาเคยร้องคู่กัน
ดีดี
ใช่ดีดี
ใช่ปะไม่ใช่ก็คือคุณ
JAYLERR และคุณ Ice Paris
Ice Paris
ซึ่ง
เขามากับสาวรอบนี้
ของคุณ JAYLERR เนี่ยเขา featuring กับ MABELZ PIXXIE แต่ว่าของคุณ Ice Paris เนี่ย featuring กับน้องสมิวมีน้อง
มี
PIMMA
เป็นนางเอก
เป็นนางเอก
ว้า
โอ้
ย
ความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเรียงเป็น flowchart
ใช่สารภาพเลยว่าหน้าปกของไอซ์อะ PIMMA น่ารักมากเลย
เราจะไม่พูดพร่ำเพรื่อพรรณนาเหมือนที่ทำมาทุกคลิป
ก็ยาวอยู่นะ
ก็พูดมากอยู่
ก็หลายนาทีก็นาทีกว่านะ
ก็ยอมรับ
หรือเปล่าวะ
ว่าก็พูดมากอยู่
คนพิมพ์แล้วถ้าเกิดเป็นไลฟ์สดก็คือแบบไปเถอะจ้ะ
เข้าเรื่องได้ไหม
เราไปเริ่มที่
อ้าว
JAYLERR ไหม
โอเค
ตัดบทไหม
ตัดบทเวอร์ชื่อเพลงว่าเสียงสอง
ตัดบท เสียงสอง
เสียงสอง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหมือนหมา <laughs> เหมือนลูกหมาเกิดใหม่เหมือนกันนะ
แสดงว่าน่ารักใช้ได้เลย เป็นคนมองโลกในแง่บวกเอาเลยปะ
ใช่
ไปดูกันเลยดีกว่าไป Love Tone เหมือนเป็นเบื้องหลังเลย
เออ
แก manager เขาหล่ออะ
ใช่ ห้องพักนะไอ้ยาน่ารัก
เงี้ยว ตั้งแต่เพลงเอะของนูนิวอ่ะฉันมอง MABELZ เป็นคนไม่ได้เลยฉันมองเป็นแมว
แต่ของนูนิวนูนิวเป็นแมวไม่ใช่เหรอ
แต่นูนิวเป็นแมว
แต่เสียงน้องแบบเสียงน้องทำให้โลกสดใสอะ MABELZ อะ
เออจริง แต่เสียงมันเอกลักษณ์
น่ารักเนาะ
เออ เพลงดีนะเนี่ย มันแบบ เพลงมันนุ่มอ่ะ
แต่เนี้ยรู้สึกว่า JAYLERR ร้องแบบร้องเพลงอะไรที่มันเป็นแนวแบบเพลงรักอ่ะ มันจะอินมากขึ้นเพราะว่าแบบตัวจริงเขาก็แบบว่า
แล้ว น่ารัก
เออแบบ ใช่ ตัวจริงเขาก็คลั่งรักอยู่
มากอยู่ อุ้ยแกฉันชอบเสียงแบบความแบบ ทิ้งเสียงอะ
ใช่
อ้าวอ่ะ
อ้าวแอนเน่
อันเน่ ฮันเน่ ตัวติดกันเหมือนนะเหมือนกันนะไอซ์กับ JAYLERR
อืม
Love you baby กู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 
เฮ้ยเป็นเคมีที่ดี รู้สึกว่าเป็นคนที่แบบ สองคนที่แบบโหดูทุกครั้งมันแบบ มันโลกสดใสอ่ะเออ
มันมีเสน่ห์อะเป็นคนมีเสน่ห์ทั้งคู่ ฉันชอบเนื้อเพลง
อืม เหมาะเนาะเหมาะกับเขา
จริง อันนี้ feel เหมือนเขาถ่าย
อืม
แบบ
เบื้องหลัง
ถ่าย MV พร้อมเบื้องหลังแล้วเอามาตัดเป็น MV อีกทีหนึ่ง
เสียงMABELZ มีเสน่ห์
จริง
เนี่ยเสียงแบบเนาะน่ารักอ่ะ เขาจะพูดว่าอะไรวะ เป็นผู้หญิงที่เสียงน่ารักสมตัว
อืม
ตัวน่ารักเท่าไหนเสียงน่ารักเท่านั้น
เรียกว่าสมเพลงเพราะว่าเพลงชื่อว่าเสียงสองแต่น้องไม่ได้เสียงสอง
ใช่เพ เออว่ะเออใช่ใช่
น้องไม่ได้เสียงสองแต่
แต่เป็นผู้หญิงที่เราอยากใช้เสียงสองด้วยเออ
เสียงเหมือนเสียงสองเออ อ่ะ เพลงน่ารักจัง
น่ารักน่ารัก เอาเลิกกองจ้า
เลิกกองกับบ้านจ้า
ไอ้ยา
เอ้ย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 ไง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 
โหดูดีข้างๆยังน่ารักเลยอ่ะแก้มMABELZอ่ะ เหมือนหมาโดนฟาดหลัง หยุดเถอะ เหมือนลูกหมาหิวนมน่ารักมาก
โดนบูลลี่
น่ารักมาก
ฉัน
เพลงน่ารักเข้าเพลงก่อน react เพลงเนาะ
อ๋อ
react เพลงเนาะน่ารัก
เนื้อเพลงน่ารักมากเลยฉันน่ะชอบเนื้อเพลง
ฉันรู้สึกว่าสองคนเนี้ย energy ใกล้กันหมายถึง energy แบบเวลายิ้มแล้วมันแบบต้องยิ้มตามเออไม่รู้บอกไม่ถูกแต่ว่าแบบโลกมันน่าอยู่ขึ้นเนาะ รู้สึกว่าเออโลกมันน่าอยู่ขึ้นมา
นี่ว่าชื่อเพลงอ่ะเหมาะกับคนร้อง
ใช่เหมาะกับคนร้อง
เสียงสองคนร้องหน้าพูดเสียงสองด้วยแบบ
เออแล้วเราดูก็ต้องแบบโอ้ยน่ารัก เห็นขยี้มุกให้เล่นใหญ่ เล่นถี่ใช่
เดี๋ยวไม่มีอะไรเล่นนะ
เปลี่ยนดิเปลี่ยนจากลูกหมาเป็นแบบอย่างอื่นลูกแมวลูกนาค นะลูกอะไรนะติดเหลืองนะ
ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
อ่ะเราไปต่อเลยไหม
ไปต่อเลยกับเพลงของ Ice Paris ชื่อเพลงว่ามีแค่เธอก็พอ 365 day ก็คือพอแล้วนะ 365 day
โอ้โห
ก็หมดทั้งปีแล้ว
วันนี้คือ reaction เพลงแบบคลั่งรักอะ
ใช่ คลั่งรักแบบขั้นสูง
เหมาะกับไอ้นี่ไงวาเลนไทน์ไง
วาเลนไทน์เออใช่
เดือนกุมอ่ะอันนี้มันตั้งใจนะ
วาเลนไทน์
เราตั้งใจนะ
เนี่ยตั้งใจว่า
เชื่อปะ
วาเลนไทน์
เชื่อแหละ
วาเลนไทน์ต้องคลั่งรักแล้วแบบสีชมพู โลกนี้ก็เป็นสีชมพู
จริงๆเราตั้งใจเลือก react สองเพลงนี้ในช่วงนี้
โอ้ยปอมเปลือก มากกว่าปอมเปอีก็ปอมเปลือกนี่แหละครับโอเคไปดูเลย
อุ้ยฟอนต์น่ารักจัง
ฟอนต์เหมือนลูกโป่ง สีแบบ สีดี อันนี้คือเป็นค่ายของไอซ์แล้วปะเหมือนแบบ ชื่อเห็นเหมือนชื่อไอซ์เอนเตอร์เทนเมนต์ หรือ Ice Paris Entertainment something อันนั้นจะเป็นแบบ feel เพลงก่อนหน้านี้เป็นเพลง feel น่ารักน่ารัก
อุ้ยคุณลุงเมื่อกี้คุณลุงแบบเต้นด้วยน่ารัก
เนี่ย โอ้ยหนูลูก
ชอบคนยิ้มกว้าง หูแล้วสายเขาเป็นสายเต้นทั้งคู่ดิ
เออหวะ
ใช่ไหมเขาเป็นสายเต้นทั้งคู่
แต่ flow เขาดีมากเลยอะแบบเหมือนการจัดระเบียบร่างกายเขาอะ
หูแต่ไอก็เป็นคนที่แบบว่า เขาทำได้หลายอย่างมาก
จริงจริง
น่ารักน่ารัก
multi-talent
เออ น้องสมิวที่เราเคยประทับใจ และยังประทับใจ
ก็ อยู่ใช่
เสียงเขาแบบ
flow มากเลย
เขาชัดมากเลยอะ
เวลาคนแรปอะฉันชอบมีเสน่ห์มากมัน flow มากเลย คุยชอบอะ
ชอบผมน้องด้วยมันเลิศ โอ้โห PIMMA ฆ่าฉันอะ
คิวเวอร์
น่ารัก ซีนน่ารักมากซีนน่ารักมาก
ชอบ
อุ้ยแล้วความที่เขาสายเต้นทั้งคู่เนาะมันเข้ากันหมด
อันนี้เป็นแบบโลกสดใสมากอะเพลงเนี้ย
โอ้โห
โหอันนี้ดี
ชอบชอบ
อันนี้ดีเลย
แบบเพลงนี้มันเหมือน feel ไปเดทแล้วอะเพลงเมื่อกี้เหมือนแบบ ยังชอบแบบ
อยากแอบชอบแอบชอบกัน
feel เหมือนแบบรักตกหลุมรักอะไรเงี้ย
เอออันนี้คือเดทแล้ว อันนี้คือเดทแรก
เออ
เออ
โอ้
เอาแล้วเราก็เรียงเพลงได้ดีนะ
เออเราตั้งใจ โอ้โห PIMMA รอยยิ้ม
ตัวเล็กตัวน้อยมาก
PIMMA แบบ โอ้โห โอ้โห ซีนเมื่อกี้น่ารักมากเลยอะ inner ดีเนาะ
เออ
เฮ้ยเออเลิศว่ะแล้วส
อุ้ย
มิวก็มาในชุดแบบ
แกฉันชอบจัดความจัดองค์ประกอบคนของในฉากมากเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ แล้วยืนบนเปียโนด้วยนะ
เออ มันให้ feel เหมือนแบบฉัน remind ถึงลาลาแลนด์นิดนึงอะ
อืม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 มีความแบบเต้นคู่กัน
เออแบบพวกแบบ ใช่ใช่ ไม่ได้จริงๆอยู่เฉยๆไม่ได้
อุ้ยแล้วแบบ
ดีจัง
เหมือนไอเนี้ย ออฟมิวสิกอะดีเนาะเป็นเหมือนแบบกึ่ง
เออ
a cappella อะไรเงี้ยนะ
อุ้ย
อุ้ยดีว่ะ
ชอบมากเลยอะ
อุ้ยแล้วแบบมันเป็นแบบเหมือนข้างหลังมันเป็นแบบอะไรนะ
วงไอเนี่ยดุริยางค์อะ
เออดีเนาะ
เออ
feel แบบ
อุ้ยดี feel ดีมากเลยอะ
feel ดี feel แบบสวนสาธารณะ festival สักอย่าง
โอ้
แล้วนางเอกน่ารักมาก
อุ้ย
ซีนที่เขาหันหน้าคู่กันอะแบบอุ้ยน่ารักมากเลยอะโห
น่ารัก ซีนที่ impact สุดของฉันคือซีนแบบปิดท้ายที่แบบคนเยอะๆอะเหมือน feel เหมือนลาลาแลนด์นิดนึงแต่แบบโอ้
อืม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 
ชอบมันแบบรู้สึกว่าจัดองค์ประกอบแม้แต่การยืนของคนอ่ะจุด
อืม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 
mark ยืนอ่ะยังแบบองค์ประกอบยังดีเลยอ่ะ
เออเออเออ เราชอบที่เขาเลือกให้น้องสมิวใส่ชุดสีชมพูแล้วพอมายืนสามคนฉันรู้สึกว่าน้องสมิวเหมือนคิวปิด
เออเออว่ะเออจริงจริง
เออฉันรู้สึกว่าเออมาแล้วจ้าคิวปิดน้อย
ยิงลูกศรปุ้ง
กับผลสำเร็จที่แบบเขาคู่กันเออ
เขาคู่กันเออแล้วถือว่าแบบอุ้ยวันนี้เพลงดีนะเหมือนแบบว่าเพลงแรกคือแบบเรากำลังจะแบบอุ้ยปิ๊งรัก fall in love
น่ารัก เพลงดี เออ เออ
เสร็จแล้วพอเพลงที่สองคือเดทแรก
แล้วก็โฟร์แลบก็ยังแบบชื่นชมน้องสมิวรู้สึกแบบ
flow เป็นคนที่ flow แบบนุ่มมาก flow ลื่นมากเลยอะ
อยากให้น้องถูกค้นพบเยอะๆเพราะรู้สึกเป็นเด็กมีของอะ
แบบ ของอะไร
ของดีนั่นแหละเออของดีนั่นแหละ
ไปไม่ทัน <laughs>
เฮ้ยแล้วแต่เอาจริงๆอะน้องสมิวเป็นคนที่แบบเวลาเขายิ้มแล้วมันน่าเอ็นดูนะความที่อาจจะด้วยหัวฟู
ลืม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 นะ จริงจริง น่ารัก
ทุกซีนที่แบบว่าเป็นการเต้นเหมือนแบบ
เป็นรวม
เออเต้นรวมอะแล้วมีแบบหลายๆอาชีพอะไรเงี้ยน่ารัก
อุ้ยอิ่มเอมนะวันเนี้ย
อุ้ยน้องอิงโกะจะมีแบบ featuring กับใครไหมอะอยากเห็นเหมือนกันนะนั่นก็สาย vocal เลยอะ
รอดู
รอดูหรือว่ามีแล้วแล้วเราไม่รู้ก็บอกได้
ต้องให้บอกอยู่เลยก็ใช่
เออเขาบอกว่า <laughs> ไม่จำนะคะช่องนี้บอกไปก็ไม่ react คืออะไร
ลี
สารภาพเลยบางอย่างเราทำให้แล้วแต่ติดเหลืองติดแดง
ติดเหลืองอะยังมันลงได้แต่ติดแดงเราอาจจะจากกันไปพร้อมๆกัน
จากกันไป
เช่นกันวันนี้เราก็จะจากไปแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องจิ๊บกับมินด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วบ๊ายบาย
ใช่ใช่ กด subscribe กดครั้งเดียวนะคะ ถ้ากด2ครั้งมันจะเป็น unsubscribe
เออ
ไม่มีอะไรเล่นไปละไปละบทซีนน้อยเล่นซะหน่อย
พาม บ๊ายบาย <laughs>